ขั้นตอนต่อไปนะเมื่อใส่ IC เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ต้องการวัดโอห์มอีกทีถ้าจะให้รอบคอบนะฮะ โดยการ เช็คว่าขาข้างเคียงช็อตกันหรือไม่หรือว่าขาติดถึงปิ้นหรือไม่ เช่นขานี้นะฮะ อย่างนี้คือขาลงถึงปิ้นฮะ เราวัดขาข้างเคียงต้องไม่ถึงกันอย่างนี้ไม่ถึงกันฮะ เราข้ามมาอีกอันนี้คือ ขาลงถึงปิ้นนะเราวัดขาข้างเคียงก็ต้องไม่ถึงกันฮะต้องทำแบบนี้ไปจน ทุกขานะฮะ แล้วก็นำ แผงทีคอนขึ้นไปติดที่เครื่องนะฮะ สายนี้สำคัญนะฮะสายแพรถ้าใส่พลาด ข้ามเส้นกันก็จะทำให้จอเสียได้ ฮะโอเค ร่องต้องไม่ข้ามกัน ครับเสร็จแล้วก็ใส่ สาย Data Link ด้านล่าง ต่อจากนั้นเราต้องนำ ซิลิโคนระบายความร้อนนะเป็นยางซิลิโคน แปะเข้าไปที่หลัง IC เพื่อเราจะช่วยระบายความร้อนจาก IC เมื่อทำงานแล้วจะร้อน ความร้อนก็จะแผ่ออกจากด้านหลังผ่านซิลิโคนแล้วก็มา ลงสู่ ฝาครอบ ทำเป็น ซิงค์ระบายความร้อนไปในตัวนั่นเอง ประกอบเข้าไปนะ หลุดไปแล้วหลุดไปสุดแล้ว เดี๋ยว สดจริงๆ ต้องยึดน็อตให้แน่นนะไม่งั้น แผ่นทีคอนไม่ลงกาวเดี๋ยวเกิดอาการ จอมืด มีเสียงอีก เสร็จแล้วทำการลองเครื่องนะฮะ เดี๋ยวถ่ายข้างในก่อน ถ่ายตรงนี้
นะฝากผลงานเพลงนะพักสักครู่ก่อนนะ
โอเค อาการ จอขาว AS15 เสีย
มาเที่ยวกับพวกเรา 5 คนนะคะ
โอเคงานผ่านแล้วครับ
แก๊งละ 500,000 บาท เพิ่มแก๊งนั่งฝึกถึง 5
เดี๋ยวดูด้านหลังตรงแผงที่คอนอีกทีนะ
โออิชิไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งฮ่าฮ่าฮ่ารวมที่สุดของที่สุด 5 ซุปตาช็อปฟรี 500,000แก๊งละ 5 คน
เนี่ยเมื่อเราจับดูเนี่ยจะมีความ
รีบส่งฝาโออิชิถึง 15 มิถุนายนนี้
อุ่นนิดนึงแสดงว่าความร้อนได้ผ่านจากตัว IC ขึ้นมาที่ แผ่นเหล็กครอบแล้วครับเป็นซิงค์ในตัวครับขอบคุณนะครับจบครับ กดเลย